สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะทำมันสำปะหลังสีเหลืองฉาบนะคะ เอ่อ จะบอกว่าอร่อยนะคะ กรอบแล้วก็มีรสชาติที่เฉพาะตัวของมันสำปะหลังนะคะ คือ อร่อยมากๆเลยนะคะ ค่ะ ก็มันที่จะใช้ฉาบวันนี้นะคะ ก็คือได้ซื้อ เอ่อ มาปลูกเมื่อปีที่แล้วนะคะ ก็อันนี้ก็น่าจะปีกว่าๆแล้วก็โตประมาณนี้แล้วก็มีหัวออกมาค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็หัวใหญ่เหมือนกันค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะตัดหัวนี้เลยค่ะ เป็นมันสำปะหลังสีเหลืองนะคะ เคยทำฉาบขายตอนเด็กๆค่ะ ก็เลย นึกว่าเอ้ยมันอร่อยดีก็เลยซื้อมาปลูกเมื่อปีที่แล้วนะคะ เห็นไหมคะ มันเนื้อมันจะเป็นสีเหลืองแบบนี้ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมีอีก หัวหนึ่งคือมันเล็กนะคะ เพราะว่าต้นมันต้นมันตายแล้วอะค่ะ เนี่ยค่ะ มัน มันโดนลมฉีกนะคะ ก็เลยจะปลูก ปลูกทดแทนนะคะ ปลูกเพิ่มเพราะว่ามันมี เอ่อ ตาต้นที่มันแตกออกมาค่ะ ก็เราก็จะตัดแล้วก็มาปลูกทดแทนนะคะ เพราะว่ามันต้องใช้เวลานานมากนะคะ กว่าเราจะได้รับประทานหัวของมันค่ะ อันนี้เราก็ปลูกหนึ่ง หนึ่งกอนะคะ หนึ่งต้นนะคะ แล้วก็ อีกหนึ่งต้นนะคะ เป็นสองต้นค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็น มันที่เราขุดได้นะคะ ก็นำมาล้างดินให้ออก แล้วเดี๋ยวเราก็จะนำไปปอกเปลือกนะคะ ก็คือถ้าหัวใหญ่เนี่ย เราจะแบ่งเป็นท่อนๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปอกเปลือกออกเลยค่ะ เมื่อปอกเปลือกเสร็จนะคะ เราก็จะนำไปล้างทำความสะอาดนะคะ อันนี้ก็เป็น เอ่อ ที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาฝานเป็นชิ้นๆค่ะ สำหรับ เอ่อ หัวที่ใหญ่นะคะ เราก็จะทำการแบ่งซีกแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะใช้ข้างๆในการ สไลด์เป็นชิ้นๆนะคะ เนี่ยค่ะ ด้านข้างนะคะ ก็สไลด์เลยค่ะ แล้วเราก็จะได้ชิ้นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นมันที่เราสไลด์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะตั้งกระทะแล้วก็เติมน้ำมันค่ะ เมื่อน้ำมันร้อนเราก็จะใส่มาการีนเพื่อเพิ่มสีรสชาติแล้วก็ความหอมนะคะ เมื่อมาการีนละลายเราก็จะเติมเกลือปลายช้อนค่ะ วิธีการทดสอบรสชาตินะคะ ให้ลองทอดก่อนหนึ่งชิ้นนะคะ ถ้าเค็มก็เติมน้ำมันเพิ่ม ถ้าจืดก็เติมเกลือหรือมาการีนเพิ่มนะคะ ค่ะ และอันนี้ก็จะเป็นการฉาบกระทะแรกนะคะ อันนี้ก็คือเหลืองกรอบได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะตักเลยค่ะ นี่นะคะ สีเหลืองสวยดูน่ารับประทานค่ะ เราก็จะเอ่อตักใส่กระชอนไว้ก่อนเพื่อรองน้ำมันหนึ่งรอบนะคะ เมื่อมันฉาบเต็มกระชอนเนี่ย เราก็จะเอาไปเทลง เอ่อกระดาษไขเพื่อซับน้ำมันอีกรอบหนึ่งนะคะ ค่ะ แล้วนี่ก็เป็นมันสำปะหลังสีเหลืองฉาบที่เราฉาบเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ คือสีสวยค่ะ เดี๋ยวจะมาลองชิมเอ่อให้ดูความกรอบนะคะ ว่ามันกรอบแค่ไหน ชิ้นนี้นะคะ คือกรอบอร่อยมากนะคะ ค่ะ แล้วเวลาที่เราจะแพ็คนะคะ เราก็จะแพ็คตามแนวตั้งนะคะ แบบคือใส่ชิ้นตามยาวค่ะ มันก็จะทำให้ดูสวยงามน่ารับประทานนะคะ แล้วก็ติดฉลากก็ยิ่งทำให้ มันดูน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับมันสำปะหลังสีเหลืองฉาบนะคะ จะบอกว่ามันมันอร่อยมากๆจริงๆนะคะ อยากให้ทุกคนได้ มีโอกาสได้ลองทานนะคะ เพราะว่าตอนเด็กๆทำขายที่โรงเรียนคือขายหมดอร่อยมากเลยนะคะ ค่ะ ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ